ส่งงานครับ <coughs> City GM2 นะฮะ เดิมสนิททุกอย่าง ล้อเดิมท่อเดิมนะฮะ คันนี้โปร 5,000 นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ก็โปร 5,000 มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ remap ใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ พี่เจ้าของรถเขาเพิ่งได้รถมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเย็นแล้ววันนี้ก็เข้ามาทำเลย นะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าน้ำมันในถังเป็นอะไร แต่ผมจับ ตามนี้ให้กับค่าที่จูน รุ่นนี้บ่อยๆนะครับ ก็เป็นน้ำมัน E20 นะฮะจัดการที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF ไวแบตัวจับส่วนผสม น้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ มาดูไมล์180,000วิ่งกันยังไงนะครับ รถเดิมสนิท นะฮะเอาไป อย่างดึง ไปต่อ100แล้วเอา 120แล้ว โอเค ไมล์180,000เคยจูนรุ่นนี้ ไมล์700,000กว่า ก็วิ่งอย่างเงี้ยฮะ ไม่ได้อะไรเลย โอเค ก็ พี่จูนนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปคลอง7ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ P จูรีแมพ Honda นะฮะ แล้วก็ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ City GM2 นะฮะ โปร 5,000 จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ เปิดลิ้นให้ ปลดหน่วง ปลด torque ปลดรอบ ปลดความเร็ว ปลดให้ครบทุกอย่างนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ